หัวใจมันตึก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  เกิดอะไรขึ้น นี่คือผลจากการใช้วิชางั้นเหรอ ร่างกายนี้มันไม่เหมาะสมกับพลังของข้า เป็นร่างที่ไร้ประโยชน์จริงๆ หัวใจกลับเป็นปกติแล้วการหายใจก็ด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่า เหตุผลนี้เองสินะ หลังจากที่ข้ามองคุณหนูลั่วอาการก็หายไป ในทางกลับกันถ้าข้าหนีไปจากเธอ ข้าก็จะเจ็บที่หน้าอกอย่างมาก นี่คือ หัวใจปีศาจ มันเป็นข้อตกลงของผู้รับใช้ซึ่งมันก็เหมือนคำสาป และคือคนที่โดนจะไม่มีอิสระ และถ้าใครละเมิดคนนั้นก็จะตาย งั้นเราต้องดูความทรงจำของเด็กนี่ก่อน แล้วดูว่า จะแก้หัวใจปีศาจยังไง พ่อของเจ้าได้เสียสละชีวิตเพื่อตระกูลลั่วข้าจะดูแลเจ้าอย่างดีเพราะตอนนี้เจ้าคือครอบครัวของเรา ข้าจะฝึกอย่างหนักและจะต้องเก่งขึ้นเพื่อปกป้องครอบครัวลั่วอย่างสุดความสามารถ อืมไฟไหม้นะครับพวกโจรมันบุกแล้วพาคุณหนูหลิวไป ฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือ ตระกูลลั่วจะต้องตายทั้งหมดไปจัดการซะ เสี่ยวฟาน ตื่นก่อน คุณหนูพาน้องของท่านหนีไป ข้าไม่สามารถปกป้องครอบครัวลั่วได้ ข้าเกลียดตัวเองจริงๆที่อ่อนแอแบบนี้ กลับกลายเป็นว่าเจ้าเด็กนี่เลือกที่จะทุ่มเทในการรับใช้ตระกูลลัว และปกป้องคุณหนูลั่วเจีย ถ้าข้าคิดจะต่อต้านร่างกายก็จะปฏิเสธ การกระทำของข้าโดยอัตโนมัติบ้าชิบ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ข้าจะต้องเป็นทาสของคนอื่นตลอดชีวิตให้ตายเถอะ แม้แต่การตายก็ดีกว่าการเป็นแบบนี้ ข้าคือจักรพรรดิอสูรแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้ข้าเป็นแค่นักรบของครอบครัวเล็กๆ ใครอยู่ตรงนั้นออกมาเดี๋ยวนี้ เขาจะมาช่วยเราหรือเปล่าข้าว่าไม่ใช่พวกของข้าจะมาถึงในเร็วๆนี้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ คุณหนูจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามอบคัมภีร์หุ้ยหลงจางให้พวกมัน ผมไม่อยากเสียคุณไปเพราะมันจะเป็นการสูญเสียที่ใหญ่หลวงของตระกูลลัว เสี่ยวฟาน ข้าคิดว่าเจ้ามันเป็นเรื่องวิเศษที่ผมยังมีชีวิตอยู่นะ โจรที่อ่อนที่สุดอยู่ขั้นที่หกสินะ มันเป็นใครกันนะ อาจจะเป็นแค่เด็กฝึกหัดของตระกูลลั่วมันไม่กล้าที่จะสู้ด้วยซ้ำ <laughs> พ่อบ้านซุนรวมตัวแต่พวกขั้นหกสินะ ถ้าดูจากความสามารถของร่างกายนี้แล้วแล้วก็ นี่จะเป็นการต่อสู้ที่เสี่ยงชีวิต เจ้านี่พูดอะไรไม่คิดเลยนะ เจ้าพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มัน นี่ใช่เวลาที่เจ้าจะมาพูดล้อเล่นหรือไง พวกเรามาถึงทางตันแล้วนะจะเก็บมันไว้อีกทำไมมีแค่วิธีนี้เท่านั้น ที่ข้าทำได้ในตอนนี้ เจ้าพูดอะไรออกมานะเสี่ยวฟ้าน แต่ตอนนี้เจ้าต้องหนีจากพวกมันก่อน คุณหนูใจดีจังเลยนะ แม้แต่ในสถานการณ์จะเลวร้ายแบบนี้คุณก็ยังเป็นห่วงเขา พ่อบ้านซุนข้าขอร้องล่ะปล่อยเขาไปเถอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกข้าจะจัดการเจ้าเด็กไร้ประโยชน์นั่นก่อนและจัดการพวกแกทั้งหมดจนกว่าจะยอมแพ้ จัดให้ ไปจัดการพวกมันซะ มันอยู่แค่ระดับเจ็ดเท่านั้นข้าเอาชนะมันได้ มีแค่เวลานี้เท่านั้น ไปซะ ฮึ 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 เชี่ย อะไรกัน ข้าต้องคิดว่าตอนนี้ข้าสามารถทำอะไรได้มั่ง เธออยู่นั่น ตอนนี้ข้าต้องปกป้องชีวิตสองคนนี้ก่อน เป็นปัญหาจริงๆ เด็กนั่นหนีไปแล้วตามมันไปเดี๋ยวนี้ ช่วยข้าด้วย รับทราบ เอาอ่านผิด หยุดพวกมันซะห้ามไม่ให้ใครตามคุณหนูและนายน้อยไปได้ เจ้าเด็กเหลือขอแกบังอาจมาทำลายแผนการใหญ่ของข้า ข้าไม่มีทางปล่อยแกไปแน่ จับแกได้เมื่อไหร่ข้าจะบดขยี้แกเป็นผิวผง จบนะครับ ตอนที่สอง ใครใครอยากให้อ่านตอนต่อไปนะครับคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับช่วยๆกันนะครับ